พอเราตั้งใจว่าเฮ้ยเราอยากจะลองปลูกอ้อยดูเราก็เข้าไปหาข้อมูล นะครับในอินเทอร์เน็ต ไปอ่านข้อมูลที่มันเชิงวิชาการ ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่รู้ว่า ต้องนับ1 2 3ยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ไปฟังหัวข้อบรรยายของนักวิชาการก็ไปนู่นเลยครับพันอ้อยนู่นนี่นั่น อะไรแบบว่ามันเกินไกลตัวมากกับคนที่จะเริ่มนับหนึ่งอ่ะมัน ผมคิดว่ามันไม่ใช่คำตอบ5ขั้นตอนพอดีแล้วผมก็ไปนั่งดู นะครับ แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่า5ขั้นตอนมีอะไรบ้างมี ปัจจัย5อย่างที่อ้อยต้องการแล้วก็มี5ขั้นตอนในการที่เราจะทำอ้อยให้ประสบความสำเร็จเราก็มานั่งดูผมว่าเฮ้ยมันชัดเจนนะ มันชัดเจนและมันสามารถที่จะทำได้จริงมันมีวิธีการ ติดตามข้อมูลแล้วก็ติดตามอาจารย์สมนึกมาตลอดนะครับแล้วก็นั่งไล่ดูว่าที่ผ่านมาอาจารย์พูดเรื่องอะไรบ้างก็ไล่ดูนะครับเราก็จดหัวข้อจดความรู้ของเราที่ได้จาก YouTube นะครับแล้วทีนี้ ก็จะมีอาจารย์ก็จะเกริ่นว่าเรามีอบรมนะอะไรอย่างนี้ผมก็จะตามผมก็ตาม เพราะว่าปีนี้โควิดมันก็จะเริ่มซาซาไม่ใช่เริ่มซาซาเลยเราเริ่มปรับตัวกับโควิดได้ แล้วเราก็จะมีการอบรม ฉะนั้นผมก็ คือตอนแรก ผมสนใจเครื่องมือ ผมสนใจเครื่องมือของนครสวรรค์สตีลนะครับแล้วก็คุยกับทางบ้าน ผมก็บอกว่ามันมีบริษัทไหนที่ไม่อยากขายของ เพราะมันบอกว่าถ้าทำได้แค่นี้ไม่คุ้ม ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยบริษัทนี้ไม่ได้หวังแค่ผลกำไรนะ อะไรเงี้ยแล้วทีนี้เองเนี่ย อาจารย์ยุทธ นะครับเฮียยุทธเนี่ยผมก็ แล้วเฮียยุทธก็โทรมาหาผมก็อยู่ที่ไหนสนใจอะไรยังไงบ้างผมก็บอกว่าอ๋อตอนนี้ผมอยากมาทำอ้อยอาจารย์เฮียยุทธก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับแล้วผมก็บอกว่า ถ้ามีอบรมเนี่ย ผมรบกวนจองที่ให้ผมด้วยนะครับอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้สมัครมาในรุ่นที่6แต่ว่าผมไม่ได้มา แล้วเฮียยุทธก็โทรตามผมว่า พี่ชัดเจนมาได้ไหมผมก็อ๋อพอดีผมก็ขอโทษทีครับพอดีผมติดโควิดพอดีเลยครับยังไม่หายเลยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เองเนี่ย คุณตัสนะครับที่อยู่ ผู้จัดการสระแก้วนะครับก็ไลน์มาคุยกับผม แล้วผมส่ง ไปรับรองแพทย์ให้คุณตัสนะครับว่าผมไปไม่ได้จริงผมอยากไปนะอะไรคุณตัสก็เลยว่ามันก็มี รุ่นพิเศษนะครับ เสียเงิน 3,000 พี่มาไหมเขาเอามาครับแล้วผมก็ โอนตังมา คือผมเลยจะบอกว่า ผมขอบคุณ ที่พยายามจะช่วยเหลือ ชาวไร่อ้อย แล้วก็พยายามผลักดันให้ทุกคนเปลี่ยนแนวความคิดว่าการทำไร่อ้อย เราสามารถที่จะรวยได้ ด้วยองค์ความรู้ที่นครสวรรค์สตีลให้มันเป็น เหมือนกับว่ามันพิสูจน์ มันไม่ใช่การวิจัยแบบลอยๆ มันเป็นการเก็บข้อมูลมาตั้ง10 ปี 20 ปี ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และเป็นการวิจัยที่แบบซ้ำๆทำซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ โดยที่มันต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆจนมันให้ผลที่ชัดเจนมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมประทับใจ ในองค์ความรู้ของนครสวรรค์สตีลที่ให้ แล้วก็ให้พยายามพัฒนาเครื่องมือเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก ให้มันรองรับกับสิ่งที่ นครสวรรค์นะให้ความรู้เราไป ซึ่งสิ่งที่นครสวรรค์ให้ความรู้เราไป ก็พยายามที่จะช่วยเราเพื่อให้สิ่งที่มันยากให้มันง่าย ก็คือ เรื่องของเครื่องมือเครื่องอะไรมาอะไรเงี้ยในส่วนตัวผมคุยกับพี่ๆที่รู้จักผมบอกว่า ผมไม่ได้ติดใจเรื่องราคาของนครสวรรค์สตีลเลย ผมคิดว่าของดีมันต้องแพง และของแพง มันก็ต้องใช้ดี
อืม
เหมือนเสื้อผ้าเรา ถ้าเราซื้อตลาดนัดสัก2 ครั้งก็ยืดแล้ว แต่ถ้าเราซื้อของแบรนด์เนม10 ปี 20 ปียังไงก็5 ปี 10 ปียังไงก็แข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นเองก็ ผม ประทับใจ นะครับ แล้วก็ได้ความรู้ มากๆนะครับ มากๆแล้วอย่างก็คือสิ่งที่เราแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราได้คำตอบจาก การอบรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็แนวทางการบริหารจัดการอะไรต่างๆที่จะสรุปนั่นก็คือมันชัดเจนมากนะครับว่าเราทำยังไงให้มันทันเวลาอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นเองก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ทางบริษัทได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ ซึ่ง ตัวผมเองก็พยายามจะนำความรู้ ในส่วนนี้นะครับ เพื่อไป ทำไร่แล้วก็พยายามจะ ทำให้ทุกคนในรอบข้างได้ยอมรับในทฤษฎีนี้เพื่อทุกคนจะได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ